สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็จะได้มาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูกินอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวของเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆอาจจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเองนะคะ จากการ สอบถามบุคคลในครอบครัว สอบถามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าที่มาที่ไปของตัวเราเป็นแบบไหนยังไงนะคะ แต่เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เป็นการสืบค้นข้อมูลของตัวเอง จากเอกสารที่เราเรียกว่าเอกสารทางราชการนะคะ เอกสารทางราชการอย่างแรกเลยที่คุณครูอยากจะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ค่ะสำหรับเอกสารชิ้นแรกนะคะ ที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จัก เอกสารชิ้นนี้มีชื่อว่าสูติบัตรค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าใบเกิดนะคะ ในสูติบัตรก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สูติบัตรจะบอกรายละเอียดของตัวนักเรียนเองนะคะ มีชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ สถานที่ที่นักเรียนเกิดนะคะ แล้วก็จะมีชื่อของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในส่วนท้ายของสูติบัตรด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นชื่อของผู้ที่แจ้งเกิดนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณพ่อคุณแม่เอง หรืออาจจะเป็นชื่อของคุณปู่คุณย่าผู้ที่ไปทำการแจ้งเกิดนักเรียนนะคะ เอกสารนี้มีความสำคัญก็คือนักเรียนจะเป็นเอกสารที่ใช้ยืนยันตัวตนนักเรียนไปตลอดชีวิตเลยนะคะสำหรับเอกสารชิ้นที่2ที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ เอกสารชิ้นนี้เราเรียกว่าสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะคะ ในสำเนาทะเบียนบ้านนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในครอบครัวนะคะ โดยหน้าแรกนี้ก็จะเป็นเลขที่บ้านของเรานะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวบ้านลักษณะของบ้านแล้วก็ที่ตั้งในบ้านของเรานะคะ เมื่อนักเรียนเปิดเข้าไปในแต่ละหน้านักเรียนก็จะเห็นข้อมูลของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะ ข้อมูลของแต่ละคนก็จะอยู่ในแต่ละหน้า ค่ะสำหรับเอกสารทางราชการที่คุณครูอยากให้นักเรียนได้ศึกษาในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่2อย่างนี้ด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็นักเรียนทำใบงานที่คุณครูส่งมาด้วยนะคะ แล้วเปิดเทอมคุณครูจะตรวจใบงานให้ค่ะ